แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกม FIFA MOBILE ทั้งสายฟรีและสายเติมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารับเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซา พร้อมดูค่าพลังและเล่นเพื่อดูการเซฟว่าจะเก่งสมแก่การรอคอยไหม และก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ตามธรรมเนียมเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆของ FIFA MOBILE จากผม งั้นเราก็จะไปแลกแต้มให้ครบเพื่อเอาเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซากันเลย ก่อนอื่นเราก็มารับโทเค็น จี เอส ซี กันก่อนเลยนะครับ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ เพื่อที่จะไปแลกตัว และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ากล่องนักเตะ ยู ซี แอล กันแล้วนะครับ งั้นเราก็จะไปสุ่มกันเลย ไม่หวังตัวดีๆนะครับ แต่ถ้าออกมาก็เอานะครับ เพราะจุดประสงค์เราเพื่อจะเอาแต้มแลกให้ครบ สองหมื่นสองพัน เพื่อรับเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซา มาลุ้นกันว่าเราจะได้ใคร เดนมาร์กครับ อาร์ บี เบนฟิก้า บาร์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใครที่หาแบ็คขวาดีๆ ผมก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ โคตรเร็ว work rate ก็ดี สูงสูง มือใหม่หรือคนงบน้อยก็เอาไปใช้ได้ครับ ขาดอีก สองร้อย เราก็จะมาแลกนักเตะ ยู อี ซี แอล เลยครับ ครับผม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหลักของกิจกรรมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมารับเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซากันเลยนะครับ แล้วเราก็กดไปที่รับเลยนะครับ แล้วก็กดเปิดกันเลยนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่เรารอคอยกันมาเกือบเดือนเลย และเราก็ได้กันมาแล้วนะครับ โกตำนานของแมนยูไนเต็ด ใช้ดีหรือไม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองใช้กันก่อน และเดี๋ยวเราก็จะกลับไปเอาเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาเข้าทีมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้โกเป็นอูไนซีมอนอยู่นะครับ เทรน สิบห้า เอามาเทียบค่าพลังกับเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาที่ยังไม่อัพค่าพลัง ก็ถือว่ายังสูสีอยู่นะครับ แต่ถ้าเทรนเท่ากันยังไงยังไงก็เป็นเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาแน่นอนครับ ที่กินขาด และเดี๋ยวเราก็จะมาโอนเวลกันเลยนะครับ โอนเวลของอูไนซิมอนไปให้เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซากันเลย ก็ใช้แต้มโอนเวลอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แต้มนะครับ สำหรับเลเวล สิบห้า แล้วเราก็กดถ่ายทอดเลยนะครับ Overall ของเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาที่เทรน สิบห้า ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับทีมปัจจุบันของผม ตอนนี้ก็รอแค่ อาร์ บี เป็นฮาคิมี่ ส่วนค่าเคมีของผมก็ตันทุกตัวนะครับ ยกเว้นแค่แอชลียัง แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นฮาคิมี่ของผมเคมีก็เต็มทุกตัวนะครับ เพราะผมคำนวณไว้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูค่าพลังของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซากันเลย เราก็กดไปที่รายละเอียดเลยนะครับ เพื่อดูค่าพลัง เอ็ดวิน วันเดอร์ซานะครับ ก็จะเป็นนักเตะไอคอนอีเวนต์ของ ยู ซี แอล คุณสมบัติที่ให้มาก็จะมีเท้าที่ถนัดคือซ้ายสาม ขวาห้า พลังงาน ห้า หลอด ท่าสกิล หนึ่ง ดาว skill boost คือเบอร์หนึ่ง stat โดยรวมๆก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนสรุปค่าพลังก็จะมีการพุ่งตัวของ จี เค อยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบสอง การคุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยสามสิบหก การรับลูก หนึ่งร้อยสามสิบ การตอบสนอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ การเตะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วน stat ข้างในก็จะมีการพุ่งตัวของ จี เค หนึ่งร้อยสามสิบ การคุมตำแหน่งของนายประตู หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ การตอบสนอง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง การรับลูก หนึ่งร้อยสิบแปด การเตะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสามสิบสาม การกระโดด เก้าสิบเก้า ทุก stat ที่พูดมาก็รวม skill boost ไปหมดแล้วนะครับ ส่วนประวัตินักเตะก็จะมีทีม manchesterunited ลีกพรีเมียร์ลีก ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และอีเวนต์ไอคอน และมีลิงก์เคมีฟรีอยู่ที่ หก นะครับ ส่วนคุณสมบัติที่มีก็จะมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น้ำหนัก แปดสิบสาม work rate กลางๆ skill ติดตัวเป็นสับขาหลอก คุณสมบัติก็มีการขว้างลูกไกลของผู้รักษาประตู งั้นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การเล่นการเซฟประตูของเอ็ดวิน van der sar ว่าจะเป็นยังไง แต่ผมจะไม่ให้คะแนนนะครับ เพราะไม่ใช่คลิปการรีวิวนะครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับแมตช์แรก ดูเหมือนว่าเขาก็จะมีเอ็ดวิน van der sar เหมือนกันนะครับ งั้นก็เข้าทางผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเอ็ดวิน van der sar ทั้งสองฝ่ายเลยครับ เหมือนว่าเขาจะ train ก็เท่าผมนะครับ แต่แค่ skill boost น้อยกว่าผมนะครับ และเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ มาจังหวะนี้บอลอยู่ที่คาราสโกชิ่งกับเมสซี่ คาราสโกไปคนเดียวครับ จังหวะนี้จะทำยังไง แล้วก็เปิดเข้ามาครับ เข้ามาตรงกลาง เปิดให้เมสซี่โหม่งเข้าไปจ่อๆครับ ตัวเล็กแต่โหม่งได้นะครับเมสซี่ แต่ก็ส่วนน้อยนะครับที่จะโหม่งได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันอีกทีนะครับ จังหวะนี้คาราสโกเปิดมาครับ เปิดได้ดีเลยนะครับ ให้เมสซี่ตั้งคอรอโหม่งอย่างเดียวครับ ไม่ต้องกระโดดอะไรสักอย่างครับ มาอีกจังหวะครับ บอลอยู่ที่พอสโคยิง van der sar ก็เซฟได้นะครับ และเซฟไปชนเสานะครับ เกือบเข้าประตูเลย มาจังหวะนี้ซาก้าไหลมาให้เบนเทนคู ลากไปคนเดียวจอจอยิงติดเซฟ van der sar ครับ บอกแล้วครับ van der sar ตัวนี้ของจริงแน่นอนครับ จังหวะต่อมาพอสโคมาอีกแล้วครับ ยิงติดเซฟ van der sar ครับ นี่ไงครับ ได้รีวิวทั้งสองฝ่ายเลยครับ แล้วก็มาอีกจังหวะครับ บุกต่อเนื่องครับ อยู่ที่คาราสโก เลี้ยงโคตรดีนะครับ คาราสโก มาที่แม็กซี่ กระชากมาลูกนี้ ยิงครับ van der sar ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันจ่อเกินไป ถึงจะให้เป็นโกคนอื่น ผมก็ว่ายังไงยังไง ผมก็ว่าเซฟไม่ได้ครับ แล้วก็มาดูไฮไลท์ลูกนี้กันเลยนะครับ บอลอยู่ที่พอสโคเปิดมาให้เมสซี่กระชากมาหนึ่งที แล้วก็ยิงเข้าประตูไปแบบง่ายๆเลยนะครับ จังหวะต่อมาบอลอยู่ที่โจโคไหลมาเนมา เนมาจ่ายไปที่คาราสโก ยิงเต็มข้อ ยังเข้าได้เลยนะครับ ลูกนี้ ผมกดไปเต็มข้อนะครับ ขีดแดงเต็มเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ก็กดนิ้วเขียวมาด้วยนะครับ มาดูไฮไลท์ครับ ลูกนี้บอลอยู่ที่เนมาไหลไปให้คาราสโกแตะหนึ่งที แล้วก็ยิงไปแบบสวยๆนะครับ ปั่นโค้งๆแบบหน้าหังเลยนะครับ แล้วก็หมดเวลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแมตช์แรกก็ชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ แล้วก็มาอยู่กันที่แมตช์ที่สองกันแล้วนะครับ เริ่มเคลียร์กันแล้วครับ บอลอยู่ที่เมสซี่ เปิดมาอยู่ที่คาราสโก ความเร็วจะชนะแอชลีย์ยังไหม แล้วก็ยิงเข้าไปแล้วนะครับผม นาทีที่ สิบห้า คาราสโกยิงประตูออกนำให้บาร์เซโลนานำเรอัลมาดริด เหมือนเอลกลาซิโก้เลยนะครับ มาดูไฮไลท์กันครับ จังหวะนี้คาราสโกวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับ และดูวิธีการโค้งของบอลนะครับ เหมือนว่า patch นี้การยิงโค้งจะกลับมาแล้วนะครับ อ้าว ภาคลูกเมื่อกี้ยังไม่จบเลย ก็โดนซินดินซีดานยิงประตูคืนแล้วนะครับ ลูกนี้กองหลังพลาดเองนะครับ ทำให้ซีดานยิงไปแบบจอๆเลย มาดูอีกจังหวะครับ บอลอยู่ที่เนย์มาร์ไหลไปให้เรนาโตซันเชส ดิดลูกนี้เข้าประตูนะครับ ดิดใส่ก้อยไปแบบสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เต้นหุ่นไปอีกหนึ่งทีครับ จังหวะนี้ มาดูไฮไลท์กันครับ เรนาโตซันเชส ยิงลูกนี้เข้าไปแบบง่ายๆนะครับ มาอีกจังหวะ โจโคทำไง ล็อกหนึ่งที นี่ นี่ จ่ายไปที่เนย์มาร์ แล้วก็ยิงใส่ก้อยไปอีกลูกเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปดีใจตรงมุมนะครับ แล้วก็เต้นสไตล์เนย์มาร์เลย เรียกกันว่าท่ากอดคาราบาวนะครับ ลูกนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไง แต่ผมเรียกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูไฮไลท์ลูกนี้เลยนะครับ บอลอยู่ที่ใครว่าตัวเล็กๆไม่เห็น เนย์มาร์นะครับ ยิงดีดใส่ก้อยไปครับ มาอีกจังหวะครับ โดนบุกมา เอาจบเฉย แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะไปที่สกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง เหมือนว่าแมตช์นี้ผมยังไม่ได้รีวิวเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาร์เลยนะครับ เหมือนมาเล่นให้ดูเฉยๆ เพราะดูเหมือนว่าเขาจะมีโอกาสยิงน้อยนะครับ ก็มีโอกาสยิงแค่สองครั้ง เป็นประตูหนึ่งครั้ง และอีกครั้งมันจะติดกองหลังนะครับ งั้นก็มาแถมไฮไลท์กันอีกนิดหน่อยนะครับ เรนโตซันเชสยิงจังหวะนี้เซฟไปติดเสานะครับ เรามาดูจังหวะนี้โจโค ส่งไปที่แอชลีย์ยัง แล้วก็ปั่นซ้ายโค้งๆ แอชลีย์ยังถึงจะถนัดขวานะครับ แต่ยิงซ้ายได้โคตรดีนะครับลูกนี้ แอชลีย์ยังตัวนี้ผมมองว่าเป็นแบ็คขวาที่โคตรเก่งเลยนะครับ แต่แค่ใช้ได้ไม่ยาวนาน เพราะว่า stamina ที่ให้มาน้อยแค่แปดหลอด แต่ว่าความเร็วถือว่าใช้ได้ครับ มาดูจังหวะต่อมาบอลอยู่ที่เนย์มาร์ไหลไปให้พอสโค ยิงลูกนี้เบาไปหน่อยครับ ฟันเดอร์ซาร์รับติดมือสบายๆเลยครับ มาดูฟรีคิกลูกนี้กัน พอสโคจะทำยังไง ไหลไปเปิดให้ เปิดให้กับเมสซี่นะครับผลักออกไปหนึ่งที แล้วก็ยิงเต็มข้อ ฟันเดอร์ซาร์ก็ยังเซฟได้นะครับ เหมือนมารีวิว ฟันเดอร์ซาร์ฝั่งเขาเลย โอเคครับ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นนะครับผม แต่ไม่ใช่คลิปการรีวิว เพราะผมแค่จะมารับเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูกัน ผมก็มองว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะ overall ที่ให้มาเยอะเหมาะสำหรับการลง วี เอส เอ นะครับผม ถือว่าเป็นตัวน่าใช้กันเลยทีเดียวครับ ส่วนใครที่จะแลกแต่แต้มไม่ถึงนะครับ ผมก็แนะนำให้ซื้อเลยครับ เพราะว่าราคาไม่ถึง สิบห้า ล้านครับ และดูทรงว่ามีโอกาสที่จะลงนะครับ เพราะว่าราคาณตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม ล้าน และในตลาดก็ขายกันโคตรเยอะเลยนะครับ ครับผมในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆของ FIFA Mobile จากผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ